สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาเสื้อสวยๆตัวนี้นะคะ เป็นของคุณพี่วิมลค่ะอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดภูเก็ตคุณลูกค้าขาวันนี้บอกว่ารับนะคะ คุณพี่นะใส่เสื้อรอบอกประมาณ 40 41 42 ประมาณนี้คุณลูกค้าค่ะนุ่มก็เลยแนะนำนะคะ บอกว่าให้ใส่นะคะ เสื้อรุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาเสื้อรุ่นนะคะคุณลูกค้าขาเสื้อรุ่นพิเศษจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ อยากให้ได้ลองสวมลองใส่นะคะ กับเสื้อผ้าไทยผ้าขาวม้านะคะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ซับน้ำดี คุณลูกค้าขารุ่นนี้เราไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้นะ รุ่นนี้เราไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้คุณลูกค้าขาแต่ทุกๆ ครั้งที่เราจะนำมาใส่ เราต้องรีดคุณลูกค้าขาเราต้องรีดทุก ๆ ครั้งนะคะ คุณลูกค้านะ เพื่อทำให้ผ้านะคะ ก็จะมีความนุ่มนะคะ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่ม smooth แบบนี้แหละค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นทรงคอกุ้นเนาะจะเป็นทรงคอกุ้นเก็บคอคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะทำไมถึงทำคอกุ้นแบบนี้คุณลูกค้าขาคอเสื้อเราจะไม่ย้วยนะคุณลูกค้าขาเสื้อเราจะไม่ย้วยคอเสื้อไม่ย้วยนะคะ ก็ทำให้ทรงเสื้อของเราใส่ได้สวยแล้วก็ใส่ได้นานยิ่งขึ้นด้วยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าใส่เสื้อนะคะ รอบอก 40 41 42 ประมาณนี้นุ่มก็ขอแนะนำให้นะคะ ใส่เสื้อเบอร์ 44 ค่ะ คุณลูกค้าขาใส่เสื้อเบอร์ 44 ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาความยาวเสื้ออยู่ที่ 23 นิ้วเพราะว่าคุณลูกค้านะคะสูง 150 นะคุณลูกค้าขาไม่เกิน 155 เนาะนุ่มก็จะตัดความยาวเสื้อประมาณอยู่ที่ 23 นิ้วค่ะ แล้วทรงเสื้อตรงนี้คุณลูกค้าขาเห็นไหมคุณลูกค้าสังเกตไหมตรงนี้ก็จะเป็นแบบบานออกตรงนี้นิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขาปกติเราจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าบอกว่าให้ตัดบานออกนิดนึงแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าคุณลูกค้านะคะมีพุงนะคุณลูกค้าขาท้องใหญ่นิดนึงแล้วก็มีสะโพกด้วยเนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้นะ เดี๋ยวทางร้านตัดให้ค่ะคุณลูกค้าขาเพราะว่าถ้าเป็นงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะตัดเป็นทรงตรงสวยงามคุณลูกค้าขาจะเป็นเสื้อทรงปล่อยใส่สบายเนาะใส่ได้กับทุก ๆ ท่านเลยคุณลูกค้าขาเราไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเข้าเอวรัดเอวอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขาไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าของเรานะคะ จะตัดเป็นทรงตรงแบบนี้เนาะเป็นเสื้อทรงปล่อยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ความยาวแขนเป็นแขน 3 ส่วน ความยาวแขนอยู่ที่ 16 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 23 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัด สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย มีผ้าให้เลือกถึง 6 เฉดสีด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รวมไปถึงนะคะ อยากดูอยากชมรูปนะคะ เพิ่มเติม อยากดูสีผ้าเพิ่มเติมใช่ไหมสแกนที่ QR code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลย สนใจสั่งซื้อนะคะ ผ้าไปตัดเอง คุณลูกค้าขาราคาค่าผ้าเนาะ ราคาผืนละ 200 บาทค่ะ แบบโอนนะ ถ้าเก็บเงินปลายทาง 250 บาท เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ซับน้ำดี คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า 100คูณ200เซนติเมตรคุณลูกค้าขา1ผืนพอนะสำหรับนะคะเสื้อรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเสื้อแต่ละรุ่นถ้าแบบว่าเราไม่ได้ไปแต่งคอเยอะแยะมากมาย คุณลูกค้าขาแขนเราก็ตัดเป็นแขนไปบ่อยแบบนี้ค่ะ ตัดได้เลยคุณลูกค้าขาเลือกตัดได้เลย ตัดได้ถึงรอบอก 50 นิ้วเลยคุณลูกค้าขา